สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 กันยายน ปี 68 นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ FC ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะวันนี้ก็สายๆของวันพฤหัสนะครับเนาะ ช่วงเช้าก็ลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะของคุณลุงใจดี ใครเป็นคอรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ส่วนจุดนี้เป็นของ คอฮานอยนะครับ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันครับเนาะ ค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับที่หลายคนรอคอยครับเนาะ ศึกเล็กไปก่อน ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะคลิปนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราครับเนาะ ที่ทะเลหาดเจ้าลาวนะครับเนาะที่จันทบุรีนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆลมพัดเย็นๆครับเนาะ ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆ บรรยากาศดีมากครับเนาะ สำหรับใครยังไม่ไปเที่ยวไหนครับเนาะทำงานเลิกงานมาก็เหนื่อยไม่อยากไปไหนนั่งรถนั่งลาก็ลำบากเหนื่อย ก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันครับเนาะสวยๆเจริญหูเจริญตานะครับต้องจะได้ไม่เบื่อ นานๆมองหน้ากันนะครับ ดูธรรมชาติขะเขากันไปนะครับเนาะจะได้ไม่เบื่อ ฆ่าเวลาไป อยู่ด้วยกันไปครับเนาะใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนครับเนาะทำ YouTube ก็ต้องทำตามกฎเขา วันนี้ก็เป็นคลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ฮานอย2 วันซ้อน 3 วันซ้อนครับเนาะ จับทางไม่ได้ครับเนาะจับทางไม่ได้ เฉียวไปเฉียวมาครับเนาะ ฮานอย2 วันแล้วครับเนาะ2 วันแล้ว ก็ต้องดูผลก่อนครับเนาะผลเมื่อวานก่อน น่าเสียดายครับเนาะน่าเสียดาย รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่าง20 3ตัวบนก็196นะครับเนาะ20กับ196 20เราไม่มีครับเนาะทั้ง2ทั้ง0ห่างไกลความเจริญมากครับเมื่อวาน ทั้ง2และ0เลย แล้วก็ บน196ครับเนาะ196เสียดายมากครับเนาะ เรามี92 93 94พี่เขาออก96เฉยเลยครับเนาะ เสียดายมาก ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็20อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ20แล้ว20อีกครับเนาะ รอบแรกก็20ล่าง รอบ2ก็20ล่างตัวเดียวกันเลยนะครับเนาะไม่ได้สลับเสียหลักสิบหลักหน่วยเลยนี่แหละครับผมพูดประจำว่าแนวทาง ฮานอยออก ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเนาะออกแล้วออกได้อีกนะครับที่ผมพูดประจำ คอฮานอยรู้ดีนะครับถ้าใครช่างสังเกตนะครับเนาะ2ตัวล่าง20 3ตัวบนก็859นะครับเนาะ รอบแรกออก96669รอบ2ออก5995นะครับเนาะ ของเราไม่มีทั้ง20และ9559เนาะเรามีแค่94นะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลย9449พี่เขาออก95นะครับเนาะ ได้แค่เฉียดนะครับเนาะเฉียด ที่สำคัญเป็นตัวเน้นเราอีกต่างหากครับเนาะ ไม่มีโชคครับเนาะเรามี9ตั้งหลายคู่ครับเนาะ เรามี91 92 93 94นะครับ พี่เขาออก96 95แน่นอนมากครับเนาะ วันไม่มีโชคจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งครับรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกัน2ตัวล่างก็72 3ตัวบนก็570 7เดินดีเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยเสียดายเนาะเมื่อวานเราไม่มี72 70เราไม่ได้เด่น7ครับเนาะเมื่อวานเสียดายมาก วันนี้แก้ตัวใหม่มันจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันครับเนาะสำหรับคอฮานอย2วันซ้อนแล้วนะครับเนาะ2วันซ้อน วันนี้จะกลับมาได้ไหมลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ FC ก็ดูไปก่อนก็ได้ครับเนาะให้มันกลับเข้ามาค่อยลงทุนครับเนาะก่อนรับ ชมไปก่อน ก็ได้หรือใครจะจัดก็จัดครับเนาะไม่ว่ากันนะครับเนาะ ไม่ว่ากัน ก็วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมครับเนาะ ฮานอยเมื่อวานพลาด2วันซ้อนหงายหลังจับทางไม่ได้ครับเนาะแต่ก็ยังดีมีได้ลาวมาปลอบใจสำหรับคอตำลาวนะครับเนาะไม่งั้นไปกันใหญ่ครับเนาะไม่งั้นโกโซบิกเลย คอฮานอยก็2วันซ้อนคอตำลาวก็โชคดีไปนะครับเนาะ วันนี้ก็สรุปจดไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปคนเราแคปเหมือนเดิมครับเนาะวันนี้เด่น3เด่น1นะครับจับคู่ก็1 4 1 5 1 7 3 1 3 5 3 7 7 4 7 5นะครับทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น3เด่น1จับคู่1 4 1 5 1 7 3 1 3 5 3 7 7 4 7 5นะครับ8คู่นะครับเนาะ8คู่นี้เน้นไปที่3 7 3 1แล้วก็1 7นะครับ3 7 3 1 1 7เน้นใน3คู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม วันนี้มี5 3 7 5 3 1 5 1 7แล้วก็5 7 4นะครับเนาะ 4ชุดนะครับชุด3ตัว ก็4ชุดนี้เน้นไปที่537 531แล้วก็57อย่างที่บอกครับเนาะเน้น3ชุด ครบถ้วนเนาะสำหรับแนวทางฮานอย วันนี้วันพฤหัสครับเนาะ อากาศดีเนาะนึกว่าฝนจะตกไม่ตกนะครับ มีลมพัดแปลกๆมาเนาะจะมีกลิ่น ความหนาวโชยมาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเนาะ ฝนหายไปแล้วเนาะไม่เห็น อาจจะตกที่อื่นนะครับเนาะแต่ที่บ่าวสารคามไม่มีฝนนะครับเนาะ แต่เหมือนมีลมมันจะเปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศนิดๆหน่อยๆครับเนาะแต่ยังไม่แรงครับเนาะ จะหนาวหรือเปล่าต้องรอดูไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน เหมือนเดิมครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ เผื่อมันฟุกเข้าครับเนาะเผื่อมันกลับมาวันนี้วันที่3ครับเนาะเผื่อกลับมา ก็ งบมันก็ตัวเน้นก็37 31 17นะครับ37 31 17เป็นตัวเน้นนะครับเนาะ จัดไปนะเนาะจัดไปคนงบน้อย ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะเนาะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะเนาะ ลุ้นปากเปล่ายิ่งถ้าเข้ามาเสียโอกาสนะเนาะเสียโอกาสมาก ติดไปนวมไว้ครับนิดๆหน่อยๆหรือถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นครับเนาะ37 31 17ถ้าไม่ชอบก็ ชอบ35มากกว่า14 15ก็ออกบ่อยก็จัดไปครับเนาะ15เป็นตัวของ ลาวพัฒนาเมื่อวานครับเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปครับเนาะ ข้ามไป รอวันพรุ่งนี้เนาะรอวันศุกร์ เพราะฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะเนาะใจเย็นๆวันนี้ถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะวันนี้ไม่ถูกใจก็ข้ามไปก่อนนะครับเนาะไม่ว่ากัน วันนี้ขอให้จับทางได้นะครับเนาะขอให้จับทางได้ขอให้กลับมา หลังจากเฉียดไปเฉียดมาเฉียดหน้าเฉียดหลังครับเนาะ จะวาย2วันซ้อนแล้ววันนี้ก็ฝากไว้ที่นับเจอคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ